มาเราจะเล่าให้ฟังคือทริปวันนั้น <coughs> ขอบอกก่อนเลยไม่รู้ว่ามีใครเล่าไปหรือยังแบมบูน่าจะเล่าไปแล้วนิดนึงป่ะไม่แน่ใจเหมือนเห็นแวบๆแต่ว่าหนูจะพยายามรื้อฟื้นแล้วก็เล่านะ <laughs> ก็คือทริปวันนั้นเนี่ย พี่มิวเป็นคนมาชวนใช่แล้วคือตอนแรกอ่ะ คือเราจะยึดตามหลักว่าพี่ปันพี่เจนิดว่างวันไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วจริงๆวันนั้นหนูมีเรียนแล้วแบมบูไม่ว่างจริงๆวันนั้นเนี่ยจะมีแค่หนูพี่มิวแล้วก็พี่ปันพี่เจนิดที่ไปกัน4คนแบมบูจะไม่มาแล้วคือแบมบูเพิ่งจะมาได้ประมาณแบบก่อนหน้านั้น1วันเพิ่งจะรู้ว่าแบมบูจะมาได้ก็คือ Amazing มากไม่คิดว่าจะครบนะคะเพราะว่าตอนแรกจะไม่มีแบมบูแล้วเพราะแบมบูไม่ว่างตอนแรกหนูก็เกือบจะไม่ไปด้วยซ้ำเพราะว่าหนูมีเรียนแล้วหนูก็เลิกช่วงเย็นๆหน่อยกลัวไปไม่ทันแต่ว่าสุดท้ายก็ตอนแรกพี่มิวบอกเรียนบนรถไหมอะไรเงี้ยหนูก็โอเคแต่สุดท้ายนะคะหนูเห็นว่าหนูเลิกเรียนบ่ายสองยี่ไงหนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูตามไปทีหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็น4คนมีพี่ปันพี่เจนนี่พี่มิวแบมบูอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปกันก่อนไปกินไอติมกันก่อนตอนบ่ายสองแล้วหนูก็แบบ ก็ค่อยตามมาตอนบ่ายสามเพราะว่าติดเรียนนะคะ ใช่แล้วคือแบบตอนที่อยู่บนรถน่ะก็ใจกระวนกระวายมากเพราะอะไรรู้ปะ เพราะพี่เจนนิดถ่ายลงในกลุ่มถ่ายเป็นรูปไอศครีมอะไรอะมิ้นท์สักอย่างถ่ายลงมายั่วในกลุ่ม <laughs> แล้วก็บอกว่าอะไรอะหนูอดแล้วหรืออะไร something สักอย่างหรือบอกให้มาเร็วอะไรจำไม่ได้เหมือนกันแล้วหนูก็แบบใจกระวนกระวายอยู่บนรถมาเพราะว่าอยากกินค่ะอยากกินไอติมตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้กินแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ ตามไปทันแล้วก็แบบ สั่งมาสักหนึ่งลูก จะบอกว่าทริปวันนั้นน่ะสนุกมาก จริงๆคือไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า เราไม่ได้ออกจากบ้านนานแล้วก็ไม่ได้รวมแก๊งกันนานหรือเปล่าแต่คือวันนั้นเป็นวันที่มีความสุขมากๆเพราะว่า มันเหมือนได้ปลดปล่อยทุกอย่างมันเหมือนได้แบบได้ใช้ชีวิตอะหลังจากที่เราอยู่บ้านมานานมากๆแล้วก็ไม่ได้เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยได้แต่พิมพ์แชทคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันนั้นเหมือนได้เจอกันก็คือเมาแหลก <laughs> คือไม่ใช่อะไรนะหนูตามไปทีหลังคือแบบ4คนนั้นเมากันแบบโอ้เมาแหลกเหมือนแบบไม่ได้เจอกันมานานมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปอควาเรียมก็สนุกมากคือจริงๆหนูก็เคยไปแล้วใช่ไหมแต่แบมบูไปครั้งแรกในชีวิต แล้วก็ได้ไปนั่งอะไรอะเรือกระจกด้วยครั้งแรกเลยอันนี้เรือกระจกไม่เคยนั่งแฮปปี้มากสนุก อยากไปอีก และอีกอย่างเหมือนแบบคนมันน้อยกว่าปกติด้วยมั้งคะก็จะแบบถ่ายรูปได้ดี แต่ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะจริงๆแล้วอะ ก็แบบเดินเดินไปส่วนใหญ่ถ่ายวิวมากกว่า แล้วก็ได้ไปกินข้าวแล้วก็กินขนมปังชาโค กินข้าวอันนี้แบมน่าจะเล่าไปแล้วคือแบบสิ่งที่ตกใจก็คือพี่เจนนิสสั่งข้าวเยอะมาก <laughs> อันนี้ก็คือ สั่งข้าวเยอะจริงๆ คือแบบ คือตอนแรกทุกคนก็คิดว่าสั่งกันมาคนละจานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ปรากฏ ทุกคนสั่งเสร็จพี่เจนิสเอาอันนี้ค่ะ เอาเดี๋ยวเอาอันนี้ค่ะ แล้วก็เอาอันนี้ค่ะ ประมาณ 4-5 อย่าง แล้วก็สุดท้ายพี่เจนิสก็ลืมด้วยนะว่าตัวเองสั่งอะไรมาบ้าง แล้วคือสั่งของคาวเยอะไม่พอ ของหวานก็สั่งอีกเหมือนกัน ในขณะที่มีหนูพี่ปันพี่มิวไม่ได้สั่งของหวาน อ่ะ Amazing ไหม หนูไม่สั่งของหวาน แต่ว่าพี่เจนิสถาม แบมเอาไหมล่ะของหวานอะไรเงี้ย ทั้งที่พี่เจนิสก็คือแบบสั่งของคาวเยอะมากๆ สุดท้ายก็กินไม่หมดนะคะ ก็ห่อกลับบ้าน สั่งเยอะจริงๆแบบทุกคน เอาอันนี้ เอาอันนี้ เดี๋ยวเอาอันนี้อีก <laughs> แล้วก็เมากัน ส่วนใหญ่ก็คือแบบเมานู่นเมานี่ สนุก แล้วก็ที่สนุกอีกอย่างหนึ่งก็คือถ่าย TikTok ด้วย จะบอกว่าไอคลิปที่ทุกคนเห็นน่ะ คือไม่ใช่คลิปแรกนะ จริงๆเรามีถ่าย TikTok อีกประมาณ อีกหลายคลิปอยู่ 2 เพลงมั้ง แต่มีประมาณ4คลิปมั้งที่ถ่าย ไม่รู้พี่มิวจะเอามาปล่อยลงหรือเปล่าวะ ทุกคนลองไปแบบไปขอร้องพี่มิวดู ว่าแบบพี่มิวจะเอามาปล่อยอีกหรือเปล่า เพราะว่ามันมีเพลงอีกเพลงนึงที่เราถ่ายเก็บไว้ แต่ว่าพี่มิวยังไม่เอามาลง ใช่ จริงๆมันเป็นเพลงแรกที่พี่มิวตั้งใจ <laughs> ตั้งใจจะถ่ายลง แล้วไอ้เพลงที่พี่มิวเอาลงเนี่ย คือไม่ได้ตั้งใจจะถ่าย จริงๆมันมีอีกเพลงนึงค่ะ ลองแบบไปขอดู เพราะว่านี่ก็ยังไม่เห็นอยู่เหมือนกัน แต่จริงๆมีถ่ายอีก คลิป TikTok <laughs> เต้นได้ดุกดิกมาก ดุกดิกทุกคนน่ะ คือแบบตอนแรกก็รู้สึกเขินๆอายๆนิดนึงนะ แต่พอ <laughs> เต้นไปจังหวะนั้นก็คือไม่อายใครแถวๆนั้นแล้ว <laughs> แต่จริงๆตรงนั้นไม่ค่อยมีคนด้วยแหละ ก็เลยไม่อาย แต่ว่าด้วยความที่แบบอยู่กลางห้างอะนะ เราก็5คนก็แบบมาเต้นดุกดิกดุกดิกกัน ใช่ bamboo บอกว่าพี่จอนอบอกว่าการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดคือการกิน ใช่ เหมือนมีการกินกับเรื่องอะไรอะ การศึกษามั้ง ที่แบบเหมือนบ้านพี่จอนอเขาจะแบบเต็มที่เลย จะไม่กักไม่หวงอะไรอย่างเงี้ย คือลงทุนไปเลย <laughs> ได้ข่าวว่าเสียงดัง จริงเหรอ ไม่นะ ก็ไม่นะ ก็ปกตินะ <laughs> ฟอนไม่มีถ่ายเองมาลงบ้างเหรอ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีถ่ายเองมาลงเลย วันนั้นมีแต่ถ่ายในเครื่องพี่มิวหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากดูนะคะ ไปขอ <laughs> พี่มิวมาเลย มีอีกคลิปหนึ่งทุกคน เดี๋ยวขอคิดก่อนว่ามันมีอะไรให้เล่าอีกบ้าง ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรให้เล่าแป๊บนึงนะ ไม่มี อ๋อ จะเล่าว่าหนูไปเห็นมีคนรูปวาดใช่ไหมที่เป็นเหมือน เป็นรูปวาดการ์ตูนที่มีพวกเรา5คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นพี่ปันกับพี่มิวเดินนำหน้าแล้วก็มีแบมแล้วก็มีหนูทำท่าถ่ายรูปอยู่แล้วก็มีพี่เจนนิสอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักดีนะอันนั้นอ่ะจะบอกว่าอันที่ตรงอ่ะก็คือพี่ปันกับพี่มิว <laughs> คือพี่ปันกับพี่มิวอ่ะจะเดินแบบว่าไม่รู้แบมเล่าหรือยังแต่คือตอนเดินอควาเรียมอ่ะ คือก็จริงๆก็เดินไปด้วยกันแหละแต่มันจะมีช่วงนึงก็คือพี่ปันกับพี่มิวก็จะไปด้วยกัน <laughs> แบบว่าพี่มิวก็จะแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเดินนำหน้าไปอันนั้นก็คือถูกนะคะตามรูป แต่ที่ไม่ถูกเนี่ย <laughs> ก็คือถ่ายรูปที่วาดว่าหนูถ่ายรูปอะไรเงี้ย อันนั้นก็คือจริงๆแล้วหนูแบบแทบจะไม่ จริงๆก็ถ่ายไปทั่วแต่ว่าวันนั้นไม่ค่อยถ่ายรูปเท่าไหร่ วันนั้นหนูไม่ค่อยอินกับการถ่ายรูปแบบว่าดื่มด่ำกับบรรยากาศมากกว่าก็เลยมีรูปที่แบบ ก็รูปน้อยนะจริงๆถือว่าที่ลงนี่น้อยนะ <laughs> ไม่ค่อยมีรูปตัวเองเท่าไหร่เพราะว่าวันนั้นอยากดื่มด่ำบรรยากาศก็เลยถ่ายแต่รูปวิว ใช่เป็นพ่อแม่ลูก <laughs> วันนั้น มีอะไรให้เล่าอีกอะนึกก่อนแป๊บหนึ่ง คือหนูอะเป็นคนหนึ่งที่ แบบ จำแต่ความรู้สึกเราไม่สามารถเอาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังได้ <laughs> เพราะว่าจะเป็นคนที่ลืมอ่ะต้องมานั่งคิดว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ๋อเรื่องนัดธีมเสื้อก็คือวันนั้นเราไม่ได้นัดธีมเสื้อผ้ากันเลยทุกคนแล้วกลายเป็นว่าทุกคนใส่อะไรกันมาก็ไม่รู้ <laughs> ไม่มีความเข้ากันเลย ส่วนหนูนั้นเรียนเสร็จก็คือคว้าอะไรได้ก็หยิบมาใส่เลย <laughs> แล้วก็มาเหมือนแบบว่าอยู่หน้าร้อนอยู่คนเดียวนะคะคนอื่นก็คือใส่เป็นแบบ เสื้อถักไหมพรมแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนูก็เป็นผ้าบางๆลายดอกไม้ <laughs> เออใช่ memory เฉพาะ feeling ใช่ค่ะ แบบ จำไม่ได้ แค่จำได้ว่ามันรู้สึกดีแค่นั้น <laughs> สัตว์ทะเลที่ชอบที่สุดในวันนั้นคืออะไร มันมีตัวหนึ่ง ตัวนาคมั้ง ใช่ ใช่ไหมอะน่าจะคือตัวนาค ไม่แน่ใจแต่คือมันน่ารักมาก น่ารักมากๆ คือเหมือนวันนั้นในตู้อะมันมีกันอยู่แค่2ตัว แล้วมันก็แบบคลอเคลียร์กัน แล้วมันก็เหมือนแบบว่าเกาหลังให้กันหรือทำอะไรกันก็ไม่รู้ว่ามันน่ารักมากทุกคน หนูแบมบูพี่เจนิสถ่ายคลิปมาอยู่ ไว้จะเอาลงให้ดู เฮ้ยหนูไม่ได้ถ่ายนี่หว่า เพราะว่าตอนนั้นโทรศัพท์มีปัญหา ก็เลยไม่ได้ถ่ายเศร้ามาก แต่คลิปน่าจะแบบอยู่ในเครื่องแบมบูกับพี่เจนิส เป็นตัวนาคมั้ง น่ารักมาก มันอยู่ด้วยกัน แล้วก็แบบ คลอเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าวันนั้นน่าจะชอบตัวนาคที่สุดค่ะ ใช่อดถ่ายเลยเสียใจมากโทรศัพท์แฮงมีปัญหา วันนั้นได้ไปโบกมือ bye bye คนที่เขาดำน้ำอยู่ในตู้ด้วย happy มาก <laughs> รู้สึกอยากลงไปดำมากเลยทุกคน ทำไมพี่หน้าคล้ายฟอนไวร่าเลยครับ จริงเหรอคะ มีแต่คนมาทักเหมือนกัน ว่าแบบ หน้าคล้าย ไอดอลคนหนึ่งนะ ไอดอลสาวคนหนึ่ง <laughs> ใช่จริงๆเราแบบเป็นแฝดกัน มีโลมาไหมฟอนไม่มีค่ะ ไม่มีโลมา เห็นแต่ฉลามแล้วก็ปลากระเบน ปลากระเบนก็น่ารัก ปลานิโม่อะไรเงี้ย เล่า moment ตอนจะลากันกลับบ้าน moment ตอนจะลากันกลับบ้านเหรอ ตอนแรกหนูไม่คิดว่าจะกลับ ดึกขนาดนี้ มันไม่ได้ดึกขนาดนั้นอะแต่ว่าตอนแรกคิดว่าจะกลับเย็นกว่านี้ แต่กลับดึก เพราะว่าเมาเก่ง <laughs> นี่คือ moment ตอนจะกลับบ้านที่จำได้ก็คือไม่รู้ว่าเราจะได้กลับเวลาไหน เพราะว่ามันเมาจนรู้สึกแบบไม่มีจุดสิ้นสุดอะทุกคน <laughs> แต่ว่าสุดท้ายก็คือก็กลับได้นะคะ เดี๋ยวนะคิดก่อน moment ตอนจะกลับบ้านมันก็ไม่มีอะไร พอเรากินข้าวเสร็จใช่ไหมเราก็มาถ่าย TikTok กัน คือสิ่งสุดท้ายที่ทำก่อนกลับบ้าน แล้วก็ถ่ายนานอยู่อย่างที่บอกก็ถ่าย2เพลง แต่ว่าก็ประมาณ4 take อะไรอย่างเงี้ย คลิปก็ลองไปหาทำหาพี่มิวนะคะ ถ่าย TikTok เสร็จจากนั้นทุกคนก็ bye bye กลับบ้าน ใช่ป๊าป๊ามาม่าของแต่ละคน ก็มา เหมือนพี่ปันกับพี่เจนิต เดินไปด้วยกันตอนกลับ ใช่ แล้วก็พี่มิวกับแบมบูกลับด้วยกัน เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันแล้วหนูก็ป๊าป๊ามาม่านะฮะ นี่ก็คือ moment ตอนกลับบ้าน <laughs> จบแล้ว <laughs> แค่นี้เลย moment ตอนกลับบ้าน พี่ฟอนไม่กอดพี่มิวหรอ กอดเหรอ ไม่นะ แต่ว่ามีตอนนึงไปเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบระหว่างรอทุกคนเข้าเสร็จใช่ไหม ตอนนั้นก็ยืนอยู่หน้ากระจก จำได้ว่ามีช็อตหนึ่งพี่มิวก็เดินมากอดคอ3คน แล้วก็ เราได้เจอกันสักทีนะ อะไรประมาณเนี้ย ก็เป็น moment หนึ่งที่รู้สึกว่าประทับใจในวันนั้นด้วย มีความแบบว่า แบบคิดถึงอะไรเงี้ย เราไม่ได้เจอกันนานอะไรเงี้ย หนูคิดถึงมากเลยนะ รู้สึกแบบอยากนัดเที่ยวนัดเจอกันอีกมากๆนะคะ แล้วก็วันนั้นก็ไปเจอกันก็รู้สึกเติมเต็มดี นั่นแหละอย่างที่บอกว่ามันรู้สึกดีอะ แต่ว่าเล่าออกมาไม่ถูก <laughs> จำได้แค่ความรู้สึก เฮ้ย ต้องนัดแบบค้างคืนกันสักแมชว่าปะ ในกลุ่มก็คือพูดกันถึงแบบไปญี่ปุ่นแล้วนะจังหวะเนี้ย <laughs> รู้ยัง ในกลุ่มก็คือพี่ปันบอกอะไรอะอะไรไปญี่ปุ่น something สักอย่าง เออ หรือพี่เจนนิสส่งรูปมาหนูก็จำไม่ค่อยได้แล้ว แต่คือพูดไปถึงไปญี่ปุ่นแหละ แล้วพี่มิวก็บอกหนูว่าไปพัทยากันให้รอดก่อนไหมคะ อะไรประมาณนี้ <laughs> แบบขำๆ <laughs> จะไปญี่ปุ่นแล้วนะจังหวะนี้ พี่ฟอนถ่าย vlog ไว้บ้างเปล่า ไม่ได้ถ่ายเลยค่ะทุกคน ไม่ได้ถ่ายเลยอะ อยากให้ถ่ายเหรอ แต่ว่าจะเป็น vlog ทำอะไรดีล่ะ ไม่มีอะไรทำไงประเด็น <laughs> ตอนนี้คิดคอนเทนต์ไม่ออก เดี๋ยวหนูวันนี้ต้องนั่งอ่านหนังสือด้วย ใช่ ช่วงนี้ก็กำลังจะกลับมาอยู่ในช่วงที่จะสอบอีกแล้วนะทุกคน เป็นกำลังใจให้หนูด้วย กำลังจะ กลับมาสอบอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้มีโปรเจกต์ด้วย ใช่ ต้องทำ